ฮะนะนะนะ
ไปคออย่างเดียวเอามาเฮ้ยมา
หมากกระทันสิค่าคอเจ้านะ
ย่อยังไปนะ
พี่น้อง
เด้น่ะคือดีมา
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเอิญนะ
เอามาอีก เอามาให้มันละลาย
เอามาให้มันละลายให้กูนี่ พี่น้อง
ให้มัน
อันสิบได้ก็แจ่วพี่น้องเอ๋ย กินกับโรสดีเลย หลาย FC หลายคนเพิ่นก็บ่เคยกินแบบนี้เนาะเพิ่นก็ว่า อัน แพ้ไตแพ้หยังเพิ่นว่าต้องใส่แบบหุงใส่ต้มแต่ว่าส่วนหลายคนลาวเฮานะ พี่น้องกินแบบนี้นั่นสดๆแต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าสิบ่ได้กินให้
อะไรนะ
ใส่กล้องให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องแต่ว่าเฮาได้กินใส่กล้องพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มากันมาเด้อพี่น้อง
สบายดี สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าซุมเฮาต้องกินแบบนี้
กินชมกินชม
<coughs> มันแซ่บพี่น้อง
นอนมากระทัน
โพดโพลหมักโมหมักแตงพี่น้องหมักกับทานเด้อพี่น้องเด้อ
แน่แน่แน่
ในลูกกู
แน่
สิเป็นคลิปหรือบ่ละมื้อนี่
อย่าเวอะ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 
แน่
เอ้ย
อาลูก
ยังอะนะ
อย่าเวอะอย่าเวอะอย่าเวอะ
บ่อยากแจ่วปลาแดกปานใดพี่น้อง
แน่นอนนอนกระทัน
นอนมากกับท่านบ่เป็นหยังดอก กินเข้าไปโลด <laughs> เอาไปลูก โอ้ยเหนียวอีกเลยห้าก็กินข้าวยาพี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ได้
เหนียวดุเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้องมาสู่มึงกินบ่ เบิดแล้ว
เออ
จานผ่าน หมากได้มันแสบสู
สบายดีพี่น้อง
หมากได้มันแสบหมากซุกบ่หรือหมากเฮิม
กินข้าวกินมากระทันต่อ มันได้พลาดอันนี้นะมันมีแต่ตัวเก็บ
สมยุ
ที่เขาก็ยังบ่ได้แม่
สมยุ สมยุ
ดีกิน
ขนมหลายๆ เอามาใส่มันสู
เราบอกกินมุก
เดี๋ยวพาน้องไปออก นี่นะมันจะไปน้ำมันเนี่ยออกมามันจะบนกล่องอ่ะ
โอ้ยอันนี้เน่า
อ่ะ
ไปกินยังนะ
ใช่ไหม อ่ะ อ่ะ จังขี่ง่ายมึงบ่ขี่ยาก
โอ้นอนแต่ยิงอยู่
เอา
เมื่อวานเนี่ยมึงนอดจัดการ
มันออกมาแต่มากระทัน
เราจะได้จับ
เอ็มบอกกูจะกินนอนให้เบิ่ง
ฮะ
ให้กูกินนอนเห็นบ่
บางคนเขากินนั่นหนามา
สมมติกูกินนอนนี่
เอาเอ้ย
เอาแตกปอกลงเมื่อกี้นี่ ไผ่ลูกอีลอยเห็นไผ่เราไปเบิ่งน่ะไปตากล้องให้แม่ตีใช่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 เออมาบอกเออ แซ่บบ่
อืม
ตำเด้อเนาะ
ไปตามกระทัน
น่าแซ่บกันแล้ว ทำกันแล้วเนอะ
เดี๋ยวผมเคยกิน
มา เลือกกิน จบ
ไม่รู้อยากกินตามอันมาใหม่
ไหนกินตามมาม่า ตั้งมือจังกิน ชื่อหมักเล่นชื่อหมักนาวชื่อหมักเล่นน้ำตลาดไว้ซื้อพักไว้
มาชวนประกอบตามปะ
ไม่ไหวให้ยังโม
อืม ไปเมืองคาสิเมืองกับปะ
พยายามมาแรงเลย พยายามมาแรง
ไม่เหลือ
หัวหน้าเอาอย่างน้อยเดียวจะให้ตอนละ
โอโน่
ใช่ไหมฮะ
โอโน่จะเปิดในสีแดงบอก
ไม่
อืม
แบบนั้นต่อ
มันก็เป็นสีแบบนี้
ให้พ่อมาน
หมูจำมาจักนะจะมันปิดด้วยนะนี่นะ
พ้นอันนั้นลง
มันบริปิดนี่เดี๋ยวนี้ มันบ่เห็นพอจันของมัน มาลงมา
ให้ไปให้แมวเดี๋ยวอ้าวบอกกระทัน
อย่าผ่านหน้ากล้องที่แหละ
เหล็บเลยนะ
น้องสมสบายดีปลาลุงหรือบ่
บอก
บอกก็สบายดีติ
บ่สบายจริง
สบายบ่สบายดีปะลุง
เห็นได้ไหมน่ะ
เอาเห็นได้ไหมนาง
โอ้ยเล็บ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  อ่ะอังเลยอะไรไปลุงไง
สบายดีปะลุงแม่ยิบขึ้นมาให้เลย
โอ้ยพ้น
อ้าวแย่ยิบนี่ได้ค่ะ
เอาเอามือ
แม่
พวกนางงามพี่น้องเอ้ยมือในเล็บมือนั่นติดเล็บ
นี่ อือ ฮันดิ
โอ้ย บ้าเลยคืออีแม่บอกเขา
รับรับรับ
เอาอันนี้หยิบ นี่
มันยิบบ่ได้ดีบ่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยิบบ่ได้ดีบ่ได้
มันยิบได้นะ
หายมาซุ่ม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 หามัน
แอมเงียมเงียม
ไปนะ
หาบ่าวไว้ไว้
เดี๋ยว
ติดหันไปยังเล็กติดกินยากินชาแล้วก็อะไร
โอ้ยเล็บ
มันงามจักรวาล
กินเล็บตัวเองแม่
มา มันจีคาคอได้ลูกมาพี่มาพี่ อันนี้
นั่งอยู่เปียก
เนี่ย
เปียกมัดส่ง จะใส่ส่งไว้นะ
จะไหนจะเปลี่ยน
ลูกๆเป็นส่งเปียกนะ
มันขาคอเด้อ
จะหากินอีหน่อยอุ้ย
เดี๋ยวไปเรียนผู้บัง
ซบ
ก็จะเมื่อเอาเมื่อผักอีว่านเนี่ยเด้อเอามาให้มัน
แบ่งเอาลูก แบ่งละ เอามาแล้วหุบบอก
เอามาโซ่พี่น้องเอ้ย
อันใดที่ว่าเลือกกินบ่ได้เลือกได้เป็นอันเดียว แล้วมาแบ่งเอา
มันบ่เป็นเงินดอกหมากระทัน มันเป็นหน่วยไผหน่วยมัน
เลือกกับบ่ว่าดอก <laughs> ก็เลือกแน่ มันจับมันนะ หยิบไปได้ก่อนเนี่ย
กันแล้วก็มาจ้ำอีกคือเก่า มึงจ้ำกูจ้ำจ้ำน้ำลายกัน
ไม่ได้กินอ่ะ
มันบ่คือ แบบม่วงหมดอันเนาะ
ฮะ บอกเกี่ยวใช่
อยู่ไหนเซน
พวก
เอาไปก็ได้
เขาเห็นเล็มหักก็จะหายหัวเขาจะเด้อ
เล็บ
ไปลบไปลบ
ตายคอได้มาคันคาคอนี่เบิ่งแม่เอาหายเบิ่ง
นั่นน้ำจะติดคอตาย
บอ มันคือหยัง
นายหมูสม
ส้ม
นายหมูสม
อันเนี้ย
ย่ามย่ามมันทันบ่
กะย่ามมากะทัน
ท่านเลยหมอกหัน
เป็นคู่ต้นคู่ยังเหรอ
หมอกหันเบอร์หมอกม่วง
กำลัง
ดกอะไรเหรอ น้องก็หน้าเขาน่ะเป็นมันทันวานเนี่ย มาบางใหญ่ หน้าเขานี่แหละ มาคุณโกนะ
มันเสีย
มันทันวานใส่บกบใหญ่นะ
ประมาณนี้
หมากเด้ หมากใหญ่ใหญ่
เอาออกแม่งนะ
นี่
เขามาอัดเอาอะไรเพื่อง
เขาแจกมือมาละ
เอาแหละเหมือนเห็นเสียเกี่ยวไปเห็นจับกับขาดมา ยังไม่ได้ทำเขาจับเลย
มาไป
เขาเสียแล้ว
ทำใครนะ
จะเห็น หน้ากัน
เขางานกูเก่าเลยเห็ดลานเขา
ใส่อันใส่ต้มใส่แกงก็ใส่พี่น้องมากินแบบนี้ก็กินขนอนรสดี
ไปอยู่ข้างทางเด้อ
ไปยัง
อย่าเห็ดเด้ออย่าเห็ดเด้อ
อ่าฮะ
อย่าเด้อ
ป้าไปกินของไปกินหมกกระทานเบิดเบิดน้ำ
อยู่ซื่อๆอ่าฮะฮะ
น้องอีกนะก็ พุ่งมาหาอีป้าว่า จะว่าอยู่บ้านที่นี่กันนะ
บ่ค่อยเห็นเขากิน
โกกำลังกันเด้โกกำลังกัน เข้าประตูน่ะ
แซ่บ
มันมีตัวดังกระทันอยู่
หากยาพออีหมูนะ มะพร้าว10 หน่วย แซ่กับหินสม
ค่ะแต่
ปั่นมันก็แซ่แล้วก็กิน10 หน่วยภายในหามื้อ
กินนะ
กินน้ำบ่กินจอน
เอาก็แค่อยี่ดอกว่ากินแต่น้ำบ่กินต่อ
มันนาวตอนมันจะไปกินบ่มันแซ่อันหินสมนะ
เออ เอาให้ศพลงแสนแล้วกิน
หรือบ่ให้ถอกน้ำออกมาก่อนตั้งแต่บ่ แช่น้ำอยู่นอกบ่
เจ้าแล้วเว้ย มาทำกินตอนเก่าแล้วเสตอนมันอยู่นั่นน่ะ แต่ตอนกินตอนมันเจ้า
ก็ยังว่ามันกัดอันตอนวิตามินตอนมันออกมา
ต้องละ
มันบ่ได้กัดได้แก๊สหยังแล้ว
เฮ้ยยังไงนะ
เอาให้ใส่มัดเช้าสิ
เอ้า เขาก็ให้ใส่เบิดเนาะ10 หน่วย
ให้หาไม่ซื้อ
มะพร้าวใช้บ้านทางคุณสิหายากเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยจบ
เอ อ
ซื้อกันหน่อย10,000 10,000
โอ้จะไปซื้อใส่เป็นแซง
มะพร้าวให้แล้ว
อาจจะมีเป็นแซงจะไปซื้อเป็นแซงให้นะ
เอามา
ซื้อเป็นแซงมาก่อน
มะพร้าวธรรมดาให้อยู่แล้ว ห้าม
บ่แม่นบ่แม่นมะพร้าวไฟ
มะพร้าวไผ่อย่างห้วย
บ่
อ้าว
จะเอา
จักสิเอาหมากใดพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเฮากับบ่ห้ามผ้ามาปลูกแล้วเนาะ ต้นผ้ามาปลูก
ปลูกบ่ได้มะพร้าวเพิ่นเอา
เพื่อนเฮา
หากระปู ไปหยัง
มันจะไปปลูกได้ไหม
นี่ที่เอามาแต่ได้กระต่ายเอามาแต่ได้กระต่าย
ฮะ
สุก่อนก็เอามาปลูกนะครับวะ ที่พอออกมาสองสามต้น
พอไอหมูเอามาสองกกเลย เบียดหนึ่ง40,000บ่
เอามาปลูกนะกว่า
อีหยังสูในปากน่ะโม ข้าวข้าว
บ่ไหว
ไม่อยากว่าให้สูง
บ่ไหว สมจมแห้งแล้ว
มันในผักถุงอะความเปลี่ยน
อืม หยัดมา
อมมาหมูมือนะ
อืม
ตกว้าปาก
งาน ออกมา มันแข็ง มึงแม่เขานวดมาให้
ถ้าคุณชมนะ มันทายไง บ่เมื่อวานก็มึงแบบให้กิน
มื้อเช้านี่ป้าโท เต็มเมมเพิด ให้จกๆอีแม่อีพ่อ กลัวมันกระแสบไปได้กกพอดีกินเนาะ ไอ้ห่ะ
ถ้าทานผัก
ต้องไหม
บ่ตำ
ตำบ่
ตำบ่แซ่บ
เออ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 พอเออกล้อง
เนาะ
แข่งกันหน่อยย่างไว้เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ผักลูกผักเข้าซะลูกผักเข้าซะ
มันก็บอกขัวได้ไหม หน่อยเอามา อีลอยเอามา
ครับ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 
เอามาแน่
ใช้ส้ม
เฮ้ย
บักบกมันสิกินเขามันสิหวานชีวิตยังบ่
มาให้พอ
กินกับหยังซะบัดนี้
มันก็บอกมาให้พอนะ
มามาสิปามาให้กินนี่
แล้วก็วกตามมานะมาให้พ่อนะ
ตื่นเลย ตื่นเลย โอ้กินไฮโลด้วย
อ๋อแต่งเล็บเลย
เอออันนี้ร้านเช้ายังนี่
ยังมีจัก10คนอยู่บ่พอ เอาไปอีพ่ออยากกลับไปกันนั่งกินเซออยู่
โอ้ย
ท่านผู้ชายเลยพ่อ
เอานะเฮ้ย นั่งใกล้นะ
ไอ้คือแกงพอ
บ่มักเด้
บ่โฮมแรกหมาเด้อ มาแต่หมก ไอ้หมกแรกบ่โฮมหมกอะ นานๆเดี๋ยวนี้ไม่โฮมตุ้ม โฮมไม่โฮม
ยับออกนะ อำลาพาจากกันแล้วพี่น้องโอ้ย แซ่บเวอร์
แม่